สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox ใน map Find the Big Head นะครับ ก็คือ ตามหา หน้าคนอีกแล้ว ทำไมช่วงนี้ผมเล่นอะไรที่มันแบบเป็นแบบหาหาตลอดเลยอะ นี่ heart หัวใจ อ๋อได้แล้วมันก็จะมีเสียงอุ๊ฟ นี่หรือเปล่าหัวนี่มันแอป ใครอยู่ใต้นี้ใครอยู่ใต้นี้ มันเป็นลายหรือเปล่าเนี่ย มันลงไปไม่ได้ นอนดูทีวี เปิดรหัส อ๋อมันเหมือนเกมมันนั้นเลยอะ Find the Marker เหมือนเลย มาตรงนี้แหละ อ้าวอุ๊ฟ อุ๊ฟทีนึงเมื่อกี้ เราเก็บตรงนี้แล้วเราได้ยัง แล้วมันมีบอกไหมเนี่ย ดูดิเราเจออะไรไปแล้วบ้าง โอเค นี่อะไรเนี่ย item shop ไม่ไปตังครับ point มีเท่าไหร่ ไม่รู้ ฮะ เก็บ candy เหรอ Hello my name is เลย อะไรสักอย่าง เฮ้ย ยูเนสามอ เก็บ gummy อันนี้เราเก็บไม่ได้ เก็บ gummy gummy นี้หรือเปล่า gummy น่าจะเป็นลูกอมอ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ gummy ใครกินอะไรอยู่ วัฟเฟิล ปึ๊บ แล้วทำไมตอน warp ต้องมา warp ตรงนี้ด้วย warp ที่อื่นไม่ได้เหรอ โอ้มีแบบบอกเลยว่า teleport ตรงไหน candy เลย อ๋อมีแบบชื่อด้วยบอกชื่อด้วย อะไรเนี่ยตู้ในนี้น่าจะมี ไม่มี บอกว่ามี ฮะ ห้องโน้นมีนี่ด้วย บนนู้นมีเฮ้ยมันแบบมันก็คล้ายๆเหมือนอยู่เลย My please it เลือกอะไรสักอย่าง คลิก รหัส แล้วมันมีรหัสไปตรงเนี้ย ไม่รู้ หายแล้ว มีคุกกี้มีรูปวาดด้วยอ่ะ มันมีตรงนู้นอีก มันมีหลายที่มาก ที่เรายังไม่ได้เก็บ มาตรงนี้แล้วเปลี่ยนเพลงเลย คิดว่าจะแอบเนียนหรอ ไม่เคยเนียนเลยนะแอบไม่เคยเนียนเลย เรือด้วยปะเนี่ย เรือ ปลาหมึก แล้วตรงนู้นล่ะผิดปกตินะ ผิดปกตินะ มาหาเลย มาหาเลย แล้วปัญหาคือไม่มีเพลงด้วยนะ เฮ้ยมันไม่เก็บมันไม่ได้ ทำไมมันเชื่องช้าจังเลยเนี่ย ไม่มีแบบวิ่งเร็วหรอ แถวๆนี้น่าจะมี แหละมั้ง ไม่มีเป็นรูปประกอบ อะไรอีกแล้วนะ สมุดอะไรอีกแล้ว เฮ้ยเพื่อนเจอแล้วเหรอ ใช่เหรอ เออใช่จริงจริง บนนู้นด้วยเพื่อน บนนู้น บินไปเลย มีปลาด้วยปลาอะไรไม่รู้ ปลา noob เมื่อไหร่มันจะถึง โอเคครบ ของลอย ตัวละครลอยหมดเลย เฮ้ยหัวใจอะไรเนี่ย สามตัวรวมกัน เรานี่มันเป็นอะไรเนี่ยผมตั้งอะไรไว้หรือเปล่า คลาสสิกไง คือถ้าเกิดมันมีอะไรผิดปกติ ออกเข้าใหม่ เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ เหมือนเป็นท่อพิษท่อน้ำพิษ เฮ้ยมันมีอะไรอ่ะเฮ้ย ออกมาได้ไหมอ่ะ ออกมาได้ ไม่อย่าคิดนะว่าเนียนนะไม่มีวันเนียนเพื่อนอยู่นู่น ดินจาซ่อนตัว สวัสดีคุกกี้ คุกกี้อ้าวเฮ้ยอ้าวทำไมเอาไม่ได้ ไม่สงสัยว่าทำไมเมื่อกี้เอาไม่ได้ ร้านขนม ไม่ต้องเสียใจ ขายจ้า ขายจ้า You have to take to me take to me ไปหาเหรอ โอเค เมืองขนมหวาน ให้เรามา ไปละไม่สนละไม่สนใจละ เฮ้ยเอามันมีบันได เป็นแบบหัว marker แน่นอนอะ เปลี่ยนเพลง เปลี่ยนเพลงได้ด้วย มันสไลด์ไหมเนี่ย อุ้ย ตก อ่ะตรงนี้ เจอแล้ว แล้วมีเทียนด้วยอะ เทียนเอาไว้ทำอะไร จะได้ไม่มืดเหรอ มาทำอะไรตรงนี้ ฮะ ต้องเก็บให้ถึง34ถึงจะไปเด่นนี้ได้ คนหาย รอบนี้มีไหม ตรงนู้นเรายังไม่ได้เก็บเลย เฮ้ย อะไรนูนๆ จะมาทำอนุสาวรีย์ทำไม ฮึบ ตรงไหน ขอเปลี่ยนทำให้ <laughs> เหลือง เจ้าเหลืองไปแอบอยู่ตรงนู้นทำไม เจ้าเหลือง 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 คงจะหมดแล้วแหละ ตรงนี้ด่านเนี้ย คงจะมีเสียงอูฟบ้างแหละ ไม่มี มิสซิ่งคนหายอีกแล้วเหรอ ตรงนู้นมีคนหายอีกแล้วเหรอ ใครหาย จะเข้าไปในพีระมิดอะ เฮ้ย เข้าไปไง สวัสดี มัมมี่ ลิฟ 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 ทำไมมีขนมอยู่ตรงเนี้ย ลิฟตายหมดอ่ะแต่ลงไปไม่ได้อ่ะ พอยผมเยอะมาก เจอหลายตัว เอ้ย กุญแจ กุญแจ เอาไปไขดีกว่า ไขอะไรได้บ้าง ไขอันนี้ ก็ไม่ได้ กุญแจกุญแจเอาไขตรงไหนนั่นใครอ่ะ ใครอ่ะ นี่ ยังไม่อ่ะ ซื้อของ มี point อยู่975อันนี้100 Robux 30 Robux 350 point อะไรอ่ะ มันคืออะไร มันคืออะไรอ่ะ ฮะ เอาไปตีอะไร ตีเพื่อน เหรอ30 Robux ไม่เอา กระโดดสูงกว่าทุกที วิ่งเร็ว วิ่งเร็ว อ๋อเอาไปขายตรงนู้น หรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย นี่นางล่องหน ใครอะ หมอด้วย ฮะ นาฬิกามันสื่ออะไร นั่งได้ ออกมาปุ๊บนั่งได้ ใครอะ กระต่ายอยู่ตรงนี้ ตรงนี้อีก บดีนะบึ้ง นี่ผมแบบเดินไม่หยุดเลยอะ เดินไม่หยุดเลยผม สงสัยคงจะเพลิน โอเค สงสัยเพลินไปมากแล้ว ทุกคนชอบคลิปนี้กันไหมครับสำหรับ ทุกคนชอบคลิปนี้กันไหมครับแต่ใครที่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์ด้วยนะครับสำหรับในวันนี้บ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย อยู่โซน candy นะ ป้าตก <laughs> เอาอย่างนี้ไหม ถ้าเกิดตก เดี๋ยวผมจะกดปิดคลิปทันที 1 2 3